สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ มานั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงที่โต๊ะบาร์หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ไม่มีลูกค้าแล้ว เลยมานั่งพักนิดนึง บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆร้าน รอบๆบ้านกัน ตอนนี้มันเป็นเวลา โปรเพลย์นะคะ เกือบจะหกโมงแล้ว มันอากาศมันแบบ มันน่าง่วงนอนมากๆเลยค่ะ ก็เลยต้องเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา แล้วก็มานั่งแหมะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน อ่า เดี๋ยวคืนนี้นะคะ มันก็จะมี คอนเสิร์ตที่ปาร์ตี้ชายหาดกันนะคะ คืนนี้ก็จะมีนักร้องมาเยอะแยะเลย รู้สึกว่าจะมาประมาณ สี่ห้าวงได้ แต่นุ้ยก็คงไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก ดูหน้า หน้าซีดและโทรม นั่นแหละค่ะ ก็เลย ไม่ได้ไป อยู่บ้าน เลยก็มาบ่นให้ฟังเนี่ยแหละค่ะว่า อดไปเหนื่อยอะค่ะ ทำงานมาเหนื่อยก็เลยอยากพักผ่อนมากกว่า จริงๆก็อยากไปปาร์ตี้กับเขานะคะ ว่าคืนนี้ท่าทางมันคงสนุกมากๆแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าคนมาจาก ต่างจังหวัดเยอะแยะเลยค่ะ มาเที่ยวบ้านเรากัน ก็ นั่นแหละ อดมาบ่นให้ฟังเฉยๆ อ่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาจะประชาสัมพันธ์เรื่องครีมนิดนึงนะคะ ครีมตอนนี้ อ่า พอดีมีลูกค้ามาล็อกไว้ประมาณ สิบ หลอดค่ะ ตอนนี้ของที่ร้านเหลือแค่ สิบห้า หลอดนะคะ ก็ตอนแรกนุชก็ไปสั่งมาเพิ่มละ สามสิบ หลอด ตอนนี้ก็เหลือแค่ สิบห้า หลอดนะคะ จากล็อตเดิมที่มี ห้าสิบ หลอด นี่ครีม ก็มีก็สั่งเข้ามากันนะคะ ตอนนี้นุชว่างละ ว่างส่งของแล้ว เดี๋ยวก็ วันนี้จะมา สาธิตการทาให้ดูอีกรอบนึง ว่าควรทาเท่าไหร่ปริมาณยังไง เห็นไหม อืม เท่านี้เลย เวลาทาเสร็จก็แต้มห้าจุดทั่วหน้านะคะ ตึ๊ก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 อ่ะสมมุติแต้มแต้มแต้ม
แม่สงสัยจะติดใจน้ำจริงๆนะคะ พยายามจะลงน้ำอยู่เรื่อย
ทาไปเลย
แต่หวังว่าลุงลุงป้าป้าถ้าหากว่าเมตตาสงสารเนี่ยรับเจ้าตูบตัวนี้ไปเลี้ยงต่อด้วยก็จะเป็นการดีนะคะ
หอมมาก
ช่วงนี้กลับที่คุณพักคุณนารากรค่ะ
นี่ทาเสร็จ
ค่ะค่ะได้รับการช่วยเหลือแล้วต้องรีบให้อาหารต่อไปด้วยนะคะ
ผิวดูชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยจะอวด
ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามกระดานข่าวกันค่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวจะ พาไปดูขนมที่ร้านกันวันนี้ทำ
ผู้บัญชาการทหารบกยืนยันไม่มีการทุจริตโครงการจัดซื้อเครื่องตรวจวัตถุระเบิด
ขนมเยอะมากเลยนะคะ
ซี พี สองร้อย
โอเค
โดยการจัดซื้อทุกครั้งมีคณะกรรมการร่วมพิจารณาและได้สั่งให้ยกเลิกการใช้เครื่องมือดังกล่าวไปนานกว่า
ไป ไปดูขนมกัน ว่ามีขนมอะไรบ้าง
สอง ปีแล้ว หลังมีข่าวว่าผู้ผลิตหลอกลวงเครื่องมือไม่สามารถตรวจจับวัตถุระเบิดได้จริง เหตุการณ์เจ้าหน้าที่ปะทะแก๊งขนยาบ้าเชียงรายเมื่อวาน
อ่า ตอนนี้จะมี วันนี้จะทำเป็น
โอน เก้าแสนหกหมื่นเม็ด
ตัวนี้เป็น
ผู้ต้องหาได้สี่คน
เป็นเค้กนมสดนะคะ
หนีไปได้
ส่วนตัวนี้เป็นบราวนี่ข้างหน้าเป็นมูส white choc
เจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลัง
ส่วนตัวนี้เป็น red velvet แล้วก็เป็นช็อกโกแลตนมสดนะคะ
และเผา
ส่วนตัวนี้ก็
ฝากขังต่อศาล
อยากกินมันทุกอันเลย แต่ว่า
หนาแน่นกว่า
อ้วน ไม่กิน
และต่อว่ารุมประชาทัณฑ์
เดี๋ยวขอตัวไปทำงานแล้วค่ะ มีลูกค้ามาอีกแล้ว
พยายามถูกเมื่อคืนนี้แต่ไม่สำเร็จ
บ๊ายบาย